13:39 นาที วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 แรม 9 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรง วันศุกร์ สีประจำวัน สีฟ้า เราก็มาดูนะครับ อากาศวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมีเมฆนะครับ ฝนนะครับปกคลุมบนท้องฟ้านี่นะครับ นะครับ เมฆก็จะไหลไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตอนนี้เราก็จะมาดูทางด้านทิศนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทางด้านทิศใต้นะครับ ด้านทิศใต้ ด้านทิศใต้นี่ก็จะมีเมฆปกคลุมเหมือนกันนะครับ บนท้องฟ้านะครับ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ฝนลงเม็ดทีละเล็กละน้อยนะครับ เรามาดูอากาศวันนี้นะครับ ฝนฟ้าอากาศ มองดูบนเมฆบนท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าปิด ลมก็จะพัดไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ นี่ก็จะเป็นด้านทิศตะวันออก ด้านทิศตะวันออกนี่ก็เมฆปกคลุมบนท้องฟ้า หนาเป็นหนาทึบนะครับ หนาทึบ ฝนลงเม็ดบางๆนะครับ ตอนนี้ นี่ก็จะเป็นด้านทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนนี้ก็ฝนนะครับ ก็ตกลงเม็ดเบาๆนะครับ เม็ดเล็กๆบางๆนะครับ ตอนนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นองค์ปู่นะครับ ก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่เขาเรียกทิศใต้นะครับด้านนี้ทิศใต้ นะครับ รายงานอากาศฝนฟ้าทั่วไปนะครับบริเวณ นะครับวังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ หรือองค์ปู่ปาริจิตนาคราช จำปาดงหมู่6นะครับ ตอนนี้ฝนก็ ตอนนี้ก็เปลี่ยนทิศทางนะครับ เมฆจะไหลไปทางทิศใต้นะครับไปทางทิศใต้ ที่เรามองเห็น สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับ วันนี้ก็ หยุดนะครับหยุด นะครับวันนี้หยุดนะครับ สำหรับร้านป้าคำใสร้านปู่เปิดเหมือนเดิมนะครับ เสียเส้นนี่ก็เปิดนะครับ น้ำแข็งใส นะครับ ก็ปิดนะครับเพราะว่า เจ้าของร้านไปทำบุญนะครับ ไปทำบุญ ถวายทอดถวายผ้าป่านะครับที่ วัดโคกสมอ ตำบล ดงประคำอำเภอพรหมพิรานจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคนเฝ้านาอยู่นะครับ หมวดฟื้นเด้อนะครับตอนนี้ จากวันที่31ไปนะครับ31 1 2 3นะครับ ก็จะมีหมวดฟื้นเด้อนะครับป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะครับ ย่าอาชิกกอกนะครับ ก็ น้องปุ๊แม่น้องเหมียวชาแนลนะครับ แล้วก็ประดาแฟมิลี่นะครับ เฝ้านานะครับดูแล นะครับวังปู่ปาริจิตนะครับ รอ ช่างใหญ่ป้าสนผักแล้วก็พร้อม ยูทูบเบอร์ของเรานะครับที่เดินทางไปนะครับ ตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ คงจะตกนะครับ ฝนคงจะตกนะครับ ไม่ใช่คงจะตกตกแล้วนะครับ แต่ตก นิดๆนะครับ บางๆนะครับ ลงมา นี่ก็จะเป็นด้านทาง ตอนนี้ก็อยู่บริเวณ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก ก็จะเป็น อันนี้เป็นด้านทิศ ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกเฉียงใต้ นี่ก็จะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ ทิศเหนือ ทิศเหนือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้าน ทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตก วันนี้ยังไม่เห็นแสงแดดเลยนะครับ วันนี้ ตอนนี้ฟ้ากำลังคำรามนะครับ ยังไม่แลบนะครับ ตอนนี้ก็คำรามตึมตึมนะครับ ฝนตกเม็ดบางๆ ทีละเล็กละน้อยนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ รายงานฝนฟ้าอากาศ พื้นที่นะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ของเครื่องหมาย TP Skin นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee นะครับ TP โกโก้ ซีบัคธอร์น พัดเบต้า คูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin เซรั่มนะครับ ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซปนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0632425644 และ 0923924458 ในนามช่อง หมวดฟื้นเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ